มาพบกับเชฟโรเล็ตคันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์จ้า แถมโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันซันช่วยจ่ายค่างวดอีก แถมคันนี้ไม่พอนะจ๊ะ ได้ยางใหม่ด้วยนะจ๊ะ Chevrolet Colorado ตัว All New นะคะ X-Cab ค่ะ สองจุดห้า ตัว แอล ที FGT นะคะ คุณลูกค้า ปี สองพันสิบแปด ค่ะ คุณลูกค้า มาพร้อมความสวยกับสีที่คลาสสิกมาก มาในราคาขาย สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เอาส่วนลดไปเลย สามหมื่น บาทค่ะ คุณลูกค้าเหลือขายเพียง สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท มีไฟตัดหมอกนะคะ มีไฟที่แบบว่าโฉบเฉี่ยวดูล้ำสมัยเลย กระชังด้านหน้านะคะ เคลือบด้วยโครเมียม มีสองชั้นเลยนะคะ ทำให้เรียบหรูกิ๊บเก๋ มีตาสัญลักษณ์ Chevrolet อยู่ตรงกลางเลยนะคะ คันนี้ใครได้ไปได้งานแน่นอน มาพบกับด้านในที่หรูหราเลยนะ เพราะตัวนี้เป็นตัว X-Cab Smart Cab Cab เปิดได้ขึ้นสบายลงสบายค่ะคุณลูกค้า และที่สำคัญด้านหลังของเขานะคะ กว้างขวางนะคะ คุณลูกค้า หน้าจอของเขานะคะ ก็จะเป็นเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้ เอ ยู เอส ได้ แล้วก็หน้าจอเชื่อมต่อบลูทูธได้ รับสายวางสายได้ แอร์ของเขาเป็น แอร์ on the rock ปรับได้ สี่ ระดับเลยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์หก สปีดนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ พวงมาลัยสามก้านนะคะ มีตาสัญลักษณ์ Chevrolet อยู่ตรงกลางเลย เซ็นทรัลล็อกอยู่ข้างๆค่ะ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้า ใครอยากได้รถกระบะช่วงนี้มาหาที่ zunnauto ได้เลยนะคะ มีทุกแบรนด์ทุกรุ่น คุณลูกค้าอยากได้รถสักคัน คิดถึง zunnauto นะคะ คัดรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับ จบในที่เดียวเลยจ้า